บินดูความไม่สงบทั่วกรุงที่บุญมีสร้างขึ้นมา เมื่อเจอเหตุด่วนเหตุร้าย เขาก็จะส่งข่าวไปให้กระรอกไปจัดการแก้ปัญหาในชุดซุปเปอร์ฮีโร่กัปตันมาคอร์
ทุกคน หยุดอยู่กับที่หมอบลงกับพื้น นี่คือการปล้น ส่งเงินมาให้หมด อย่าริอาจโทรเรียกตำรวจ ไม่งั้นพวกแกตาย ส่งเงินมาให้เราได้แล้ว เร็วๆ กระรอกมีเหตุการณ์โจรปล้นธนาคารที่สำนักงานใหญ่ไทยธนาคาร จะส่งโดรนไปรับภายในสิบนาที รับทราบ รับทราบบุญมี ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ปิดการขายผลไม้ชั่วคราว พอดีติดธุระด่วนครับคุณลูกค้า
บุญมีได้ส่งโดรน เอ ไอ มารับกระรอกไปทำภารกิจ กระรอกสามารถเปลี่ยนชุดเป็นกัปตันมาคอร์ที่โดรนลอยฟ้าได้อย่างสะดวก
แผนของเราคือจะให้โดรนนกแก้วปล่อยยาสลบใส่พวกโจร แล้วนายก็ยิงกระสุนปืนยาสลบใส่พวกโจรอีกที ทำให้พวกเขาอ่อนกำลังลง จากนั้นนายโจมตีได้เลยกระรอก โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย กระสุนยาสลบมาจากไหนวะอ้าอ้าโอ้ เฮ้ย นั่นแกเป็นใครมาจากไหน ยิงสกัดมันไว้เร็ว อู้อะอู้ อู้อะอู้ ตอนนี้ธนาคารปิดทำความสะอาดครับ ไว้ใช้บริการวันหน้านะครับคุณลูกค้า เฮ้ย นั่นมันเป็นใครกันนะ จัดการพวกเราสมอบเลย แบบนี้มันต้องเจอดี ทำร้ายพวกของฉันหรือแก ตาย นี่นะ นี่นะ เฮ้ย มันยังมีพรรคพวกอยู่อีกหรือเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวส่งโดรนนกแก้วไปช่วย ไอ้นกบ้า แกมาได้ยังไงวะ ตายซะเถอะแก ขอบใจมากนะบุญมี แต่เจ้าโดนนกแก้วโดนเล่นซะพังเลยอ้อนี่มันกระสุนยาสลบนะเนี่ย แกเป็นใครกันนะ เออ จบสิ้นกันสักที เจ้าพวกนี้โดนยาสลบเข้าไป ฝากคุณลูกค้าดูแลจัดการส่งตำรวจต่อทีนะครับ ผมไปก่อนละ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ เรียกผมว่ากัปตันมาคอนะครับ <laughs> นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วครับ ทราบไหมว่าใครกันเป็นคนจับโจรปล้นธนาคารให้พวกเราครับ คุณลูกค้าทั้งหลาย เขาคือกัปตันมาคลอครับ กัปตันมาคอหรือใครกันนะ ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอะ
ข่าวด่วน วันนี้มีโจรปล้นแบงก์ไทยธนาคารที่สำนักงานใหญ่ โชคดีที่มีพลเมืองดีชายในชุดเหลืองแดงมาช่วยจับกุมโจรชุดนี้เอาไว้ได้ คนเรียกเขาว่ากัปตันมาคอ ซึ่งเขาเป็นใครมาจากไหน ไม่มีใครรู้ได้
ทีวีเริ่มลงข่าวพวกเราแล้วนะ ปกปิดตัวตนให้ดีละกระรอก ต่อไปเตรียมตัวต่อสู้กับศัตรูใหม่ๆ ที่จะแวะเวียนมาได้เลย มันแน่นอนอยู่แล้วบุญมี พวกโจรมันพัฒนาการ จากโจรปล้นทรัพย์ในซอยเปลี่ยว มาเป็นโจรปล้นธนาคาร ดีนะที่พวกเราวางแผนจับมันไว้ได้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าทำงานเสร็จแล้ว คืนนี้มาฉลองกันนะกระรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่เจ้าโดรนนกแก้วเป็นอย่างไรบ้างเพื่อน พอจะซ่อมได้ไหม พอซ่อมได้อยู่แล้วนะ่ะ นายไปขายผลไม้ต่อได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ